มาดูกันว่าไฮบาระไอจะเป็นยังไงนะผมสำหรับ เรนเจอร์รอบโคลาโบโคนันนะผมมาใช้แร่โอ้โหเดินติดจรวดเลยนะผมอ่ะ ผมก็ใส่ทางด้านของ ถ้าจะไม่ผิดรองเท้าด้วยนะผมนี่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมผมขอฝากร้านเจมโคร้านเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมสะดวกสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะผมอ่ะสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไปเติมกับร้านเจมโคเป็นครั้งแรกจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ หากใครที่สนใจนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมอ่ะ ซึ่งเข้าเกมมาก็คงจะเห็นหน้าตา ไอ ดี หลัก มีตัวแปลกๆอีกเช่นเคยนะผมอ่ะสำหรับตัวนี้ก็ เอาจริงๆนะผมตัวนี้ไม่มีคนขอมาเลยนะผมมีแต่คนขอทางด้านของ โคนันจอมโจรคิดแล้วก็ตัวของโมริลานนะผมแต่ลืมไปว่าตัวเนี้ยก็เป็นรอบของโคราโบโคนันเหมือนกันนะผมซึ่งตัวละครนี้มีชื่อว่า ไฮบาระไอนะผมซึ่งเป็นตัวที่แบกผมขึ้นลีกตำนานนั่นเองสำหรับตัวนี้อ่ะเป็นตัว top ตำนานของผมแต่ก่อนเลยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อ่ะก็ชื่อชื่อเต็มๆชื่อว่านักวิจัยไฮบาระไอนะผมสำหรับตัวนี้ก็เป็นเรนเจอร์ที่ออกมารอบเดียวกันกับ โคนันกับจอมโจรคิดเลยนะผมอ่ะแต่ผมดันเปิดไม่ได้สองตัวนั้นผมเปิดได้ตัวนี้แทนนะผมอ่ะ ก็ status คร่าวๆของตัว ไฮบาระไอนะผมตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งแสน พลังชีวิตอยู่ที่ เก้าแสน ถ้าปั้น max ก็พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ สองแสน พลังชีวิตน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านผมอ่ะกลางๆอ่ะตัวนี้ ความเร็วในการโจมตีถือว่าค่อนข้างที่ไปแบบเร็วมากๆเลยนะผมเคลื่อนที่ก็เร็วมากระยะโจมตียืนจุด สี่ร้อยแปดสิบ คือหลบ skill จากระยะยืนได้เลยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อ่ะ แล้วก็สำหรับ cooldown skill นะผมอ่ะ cooldown skill ผมบอกไว้เลยว่าตัวไฮบาระไอค่อนข้างที่ cooldown นานมากนะผมสำหรับตัวนี้ cooldown อยู่ที่ skill หนึ่งอยู่ที่สิบหกวิ skill สองอยู่ที่สิบวินะผมค่อนข้างที่นานมาก ถ้าเป็นพวกโคนันกับจอมโจรคิดนะผม cooldown skill จะอยู่ประมาณ สามถึงสอง วินะผมอ่ะประมาณนี้ ระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ปกตินะผม Ultra เก้าไฮ Ultra เก้าถ้า max ก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนะผมอ่ะ แร่ใช้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถือว่าค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะเป็นตัวที่ออกมานานมากๆแล้วนะผมแล้วก็เป็นตัวแบกทีมผมในสมัยก่อนเลยนะผมเดี๋ยวเราไปทำการรีวิวกันที่ stat หลักกันเลยนะผมว่าตัวมันปัจจุบันเป็นยังไงนะผมอ่ะ สำหรับตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่ปวดมากๆนะผมอ่ะ ลืมไปนะผมลืมอ่าน skill เดี๋ยวไปอ่าน skill คร่าวๆกันก่อนนะผมมา skill ที่หนึ่งของไฮบาระไอเป็นการเพิ่มพลังชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สิบแปด วินะผมอ่ะฟื้นฟูต่อวินาทีคูณ แปดสิบ คือฮิวเลือดแบบต่อเนื่องนะผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปด วิก็ถือว่าเยอะมากๆนะผมแล้วก็มีการเพิ่มการต้านทักษะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเพิ่มต้านทักษะถึง แปดสิบ สิบแปด วินะผมค่อนข้างที่นานมากๆแล้วก็เพิ่มค่าความเสียหายของ critical hit แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบแปด วินะผมอ่ะสำหรับ skill นี้คือครบเครื่องมากๆนะผมบอกเลยว่าถ้า buff ให้สายพลังคือยืนได้ทั้งวันเลยนะผมอ่ะสำหรับ skill ที่สองเป็นการเปลี่ยนร่างศัตรูนะผมให้กลายเป็นทหาร สิบแปด วิ ก็คล้ายๆกับทางด้านของอ่าโคนี่บิดลูกโป่งผมตัวนี้เสกให้ตัวเล็กลงนะผมแล้วก็ เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ทำลายลงในพื้นที่ก็เป็น skill ที่มี damage แล้วก็เสกให้ตัวเล็กลงนะผมอ่ะสำหรับ skill นี้ก็หวังพึ่งประโยชน์ได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะผมอ่ะก็จะไปเน้นกันที่ skill buff ซะส่วนใหญ่เพราะว่าตอนนั้น buff ค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับตัวของไฮบราไอนะเดี๋ยวไปรีวิวกันที่ด่านสามร้อยเก้าสิบหกกันเลยนะผมว่าตัวของมันปัจจุบันเป็นยังไงบ้างผมอ่ะก็ห่างหายกันไปยาวนานเหมือนกันนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะ ผมกดผิดด่านนะผมก็ค่อนข้างที่เบลอร์มากๆช่วงนี้มา มาดูกันว่าไฮบราไอจะเป็นยังไงนะผมสำหรับ เรนเจอร์รอบโคลาบูโคนันนะผมมาใช้แร่โอ้โหเดินติดจรวดเลยนะผมอ่ะ ผมก็ใส่ทางด้านของ ถ้าจะไม่ผิดรองเท้าด้วยนะผมนี่ cooldown skill ค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ตัวค่อนข้างที่เปราะบางนะผมเพราะว่าเป็นเรนเจอร์ที่เก่ามากๆแล้วนะผมอ่ะแต่ skill เห็นไหมครับผมอ่ะมันก็ยังติดดีอยู่เหมือนเดิมเพราะว่า มันเป็นด่านปกตินะผมอ่ะถ้าผมจะไม่ผิดผมไม่ได้ใส่เกียร์เพิ่มพลังชีวิตให้มันเลยนะผมใส่แค่เกียร์ปล่อยตัวเร็วนะผมก็ เลยจะเห็นแบบ อ่าเปราะบางเป็นพิเศษนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะออกแบบ skill ลวดลายค่อนข้างที่สวยงามมากนะผมสำหรับรอบนี้ ถึง cooldown skill จะค่อนข้างที่นานนะผมแต่ผมเห็นมัน buff ค่อนข้างที่จะถี่มากๆแล้วก็ skill damage ค่อนข้างที่ถี่เหมือนกันนะผม buff ต้าน skill แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ามันเยอะเกินไปนะผมสำหรับตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งนะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้ก็ buff ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เห็นตัวไหนที่ buff ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมอ่ะณ ณ ปัจจุบันนี้นะผม ก็คร่าวๆแล้วไม่น่าจะผ่านด่านนี้ได้นะผมอ่ะก็ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันที่ พี วี พี สักเกมสองเกมกันเลยนะผมว่าตัวของมันเป็นยังไงนะผมก็จะตีเพื่อนนะผมอ่ะก็ใครที่อยากให้ผมซองเกียร์หรือซองเรนเจอร์อ่ะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะผมอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาซองเกียร์ให้กับคนดูนะผมว่าเป็นยังไงอ่ะก็เอาเลือกที่ลำดับ login ล่าสุดเลยนะผมก็ คนแรกเลเวลสามสิบสามอ่ะทีมนี้โอ้โหเกียร์ตึงเกียร์ full แบบนี้ผมรู้เลยนะผมว่า ไอ ดี ใคร มาก็ไปหากันสักเล็กสักน้อยนะผมเอาสักแบบ ไม่เกินแบบนั้นก็น่าจะโอเคอยู่นะผมอ่ะก็ อ่ะทดสอบกับ ไอ ดี รองผมละกันนะผมว่าจะเป็นยังไงผมไม่เน้นชนะนะผมผมเน้นแค่ให้ skill มันติดดีก็โอเคแล้วนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี รองของผมก็ไม่ใช่ว่าไกกาอาราเล่ขนาดนั้นนะผมอ่ะดู ดูนะผมอ่ะ skill ก็ยังแม่นอยู่เหมือนเดิมนะผมครับตัวนี้ ก็โดนทางด้านของ ทางด้านอ่า โอ้โหโดนยับเลยนะผมแทบจะไม่เห็นผลเลยนะผมก็เดี๋ยวไปรีวิวกันอีกอีกตานึงนะผมเพราะว่าตานี้ค่อนข้างที่แบบ ตายง่ายเกินไปหน่อยนะผมมา อ่ะก็มาสืบเนื่องจากที่ผมตี ไอ ดี ตะกี้นะผมเป็น ไอ ดี รองของผมลีกค่อนข้างที่จมมากๆนะผมผมยังขึ้นลีกเพชร ยังไม่ได้เลยนะผมอ่าเนื่องจาก การมาของตัวแอมิเลียนะผมทำให้ลีกของผม ค่อนข้างที่จมมากๆนะผมแล้วก็ไม่ค่อยแบบ อันนี้สักเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวตี ไอ ดี ป้ายม่วงละกันนะผมเพราะ ไอ ดี ป้ายม่วงอย่างน้อยก็ ไม่ขนาดนั้นนะผมอ่ะอัปเดต ไอ ดี ป้ายม่วงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะผม ไอ ดี ป้ายม่วงกับ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะผมอ่ะก็ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีตอนนี้ก็ถึงระดับขั้นไหนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะผมอ่ะ ดูนะผมว่า skill มันติดแม่นไหมตัวของไฮเบลาไอนะผมออกมาค่อนข้างที่นานมากๆแล้วนะผมแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่เก่งมากๆนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะผมว่าอาจจะปั้น max ก็ได้นะผมสำหรับตัวนี้อ่ะก็รอดูอนาคตอีกทีว่าผมจะปั้น max ไหมนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็ไม่น่าจะไหวนะผมสำหรับเกมนี้ก็น่าจะแพ้ไปเหมือนเดิมเลยนะผมเพราะว่าไอดีลองๆผมส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่เก่งแล้วนะผมแล้วก็ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมอ่ะ มา คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูนะผมอ่ะ สำหรับตัวเรนเจอร์ตัวนี้ ก็ คร่าวๆแล้วนะผมไฮบาระไอถ้าผมใส่เกียร์เพิ่มพลังชีวิตให้มันก็น่าจะยืนได้ในระดับหนึ่งนะผมแต่ติดปัญหาตรงที่ตอนนี้พลังชีวิตมันค่อนข้างที่น้อยมากๆถึงมันจะเคลื่อนที่เร็วโจมตีเร็วแต่มันก็ติดตรงที่เปราะบางอยู่นะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อ่ะ ก็สำหรับตัวอื่นนะผมที่ผมยังมีอยู่อ่ะในรอบโคราโบถ้าผมจำไม่ผิดแขนกลคนแปรธาตุก็มีคนขอผมมาว่าให้รีวิวทางด้านของอันฟองซีกับเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเอลลิกนะผมแต่รอบนั้นผมมีแค่ลอยกับลิซ่านะผมอ่ะโคราโบเก่าๆผมมีนะผมแต่มันไม่มีครบนะผมมันมีแค่ตัวถึงสองตัวเองนะผมอ่ะอย่างเช่นมิกุผมมีแค่เจ็ดดาวเองนะผมอ่ะก็ใครที่อยากเห็นผมรีวิวย้อนหลังมิกุก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมซึ่งเป็นตัวแจกนั่นเอง ก็เดี๋ยวลองไปทดสอบกันที่ด่านสามร้อยยี่สิบ ละกันนะผมเพราะว่าด่านนี้อย่างน้อยก็ไม่ค่อยแบบ บอสไม่ค่อยตีแรงสักขนาดนั้นนะผมอ่ะ มา ด่านที่สามร้อยยี่สิบนะผมถ้าด่านนี้ไม่ผ่านก็ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วนะผม มา ปล่อยตัวออกมาแล้วเดินค่อนข้างที่เร็วมากๆผมมา นี่ skill buff นะผมค่อนข้างที่สวยงามก็ตามด้วย skill สองแล้วก็นับ cooldown ไปอีกนะผม นี่นะผม buff แล้ว ใช้ skill แล้วนะผมอ่ะก็คร่าวๆแล้วตัวของมันจะใช้ skill สอง skill ทับกันเลยนะผมก็จะไปเน้นทางด้านของ skill เปลี่ยนร่างศัตรูนะผมเพราะว่า skill นั้น cooldown แค่สิบวินะผมส่วน skill buff cooldown สิบสองวิอ่ะผมมองว่า cooldown สิบสองวิไม่น่ารังเกียจนะผมเพราะว่า skill มัน buff ถึงสิบแปดวิเลยถ้ามัน cooldown สิบสองวิอ่ะมันก็แบบโอ้โหผมก็มองว่ามันก็ยัง โกงอยู่ดีนะผมอ่ะสำหรับตัวนี้แต่ก่อนโกงมากๆแล้วก็เห็นหลายคนใช้แบบ การเต็มทีมเลยนะผมสำหรับ top ตำนานอ่ะผมก็เคยอยู่ top ตำนานมาก่อนนะผมอ่ะผมอยู่ประมาณถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะ ก็ประมาณ top กว่าๆนี่แหละนะผม top ยี่สิบ สามสิบกว่าตอนนั้น ขึ้นไปถึงอันดับห้าของตำนานด้วยนะผมอ่ะอันดับห้าของโลก skill แล้วคร่าวๆแล้วผมมองว่าค่อนข้างที่ buff กว้างมากๆนะผมดูนะผมอ่ะระยะห่างขนาดนี้มันยัง buff ถึงเลยนะผมอ่ะ buff ถึงตัวของ พวกข้างหน้านะผมอ่ะกลุ่มกลุ่มหน้าที่ยืนจุดสามสิบ ห้าสิบผมก็มองว่ามันก็ buff ถึงเหมือนกันนะผมสำหรับ สำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อ่ะก็โอเคแล้วนะผม เดี๋ยวใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมแต่ วงเล็บนะผมก็ขอให้เป็นตัวที่ผมมีนะผมอ่ะหรือว่า เน้นย้ำว่าเป็นโคลาโบเนี่ยเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมอย่างเช่นว่า อยากให้ผมรีวิวอันฟองเซก็เป็นเรื่องของแขนกลคนแปรธาตุอ่ะถ้าในรอบนั้นผมมีตัวอะไรผมก็จะหยิบมารีวิวให้ดูนะผมหรือว่าใครที่อยากให้ผมรีวิวทางด้านของโคนันอ่ะก็วงเล็บไว้ว่าโคลาโบโคนันแบบนี้นะผมมันจะง่ายกว่านะผมเพราะว่าทุกรอบโคลาโบผมก็ไม่ได้เปิดหาจนแบบได้ครบขนาดนั้นนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวไฮบาระไอประมาณนี้ละกันผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ